วันนั้นพาช่างไปซื้อของที่ตัวเมืองนะครับ วันนี้เขาก็มาลงงาน เขามาลงงานลาดลาดปูนและลาดพื้นใต้ถุนบ้าน ก็กี่คิวครับ
แปดพัน
แปดพันก็ประมาณสามคิว ประมาณสามคิวสี่คิวเนาะ แปดพันบาท หรือประมาณนี้แหละ ต่อใต้ถุนบ้านครับทำใต้ถุนบ้านจะก่ออิฐ ก่ออิฐ ปูกระเบื้อง บ้านคุณนายล้อมนะครับ งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ค่าแรงช่างก็ห้าหมื่น ค่าทำบ้านแสนหนึ่ง คาดว่าจะเสร็จอย่างรวดเร็วทันใจเขาปล่อยบ้านกลางทุ่งไว้ก่อน แล้วหันมาทำบ้านกลางบ้านกลางบ้านก่อน คุณนายล้อมเงินเยอะครับไม่ต้องกลัว
เออ
เงินกองเป็นทะเลอยู่นะครับ รับเงินเดือนคนแก่รับเงินเดือนคนผู้สูงอายุ แต่ละเดือนตั้งแต่รับมาตั้งกี่ปีแล้วยังใช้ไม่หมดเลยนะครับไหนไหนจะเงินบำเหน็จบำนาญอีกนะครับ เงินเยอะแยะไปหมด
เออสาธุ
สาธุสาธุนะครับ
สาธุ สาธุ
ซื้อทำเป็นห้องด้วยใช่ไหม
นี่พูดตนาทองคุณหญิงเขา
ห้องนี่ห้องคุณหญิงหลอด
เออฟังนี่ของคุณยายเขา
อ๋อ
ตอนนั้นปล่อยโลกไปเลยฮะ
อ๋อ ข้างบนข้างบนก็ไม่มีใครขึ้นไปอยู่
ไม่มี
เนาะทำบ้านสองชั้นแต่ไม่มีใครขึ้นอยู่ชั้นสองนะครับ เป็นที่เก็บของไป
กันจันมากไอเออขึ้น
อืม
ขึ้นพูดแน่อยู่ล่างแน่
อืม
เออ
แล้วแต่ไว้ข้างบนไว้รับแขกนะครับ ไว้รับแขก ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม ทางนั้นก็คนหัวหยิก ทางนั้นคนหัวหยิกครับ ไม่ไปเอาเงาะกับเขา เออ ทีเด็ด